สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ สื่อสเปนเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะเข้าร่วมสงครามแย่งชิงตัวบรูโน่ กิมาไรอีกครั้งในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้มีรายงานข่าวล่าสุดเกี่ยวกับข่าวการย้ายทีม ที่น่าตกตะลึงของสโมสรลิเวอร์พูลเมื่อมีรายงานว่าในตอนนี้มีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลจะวนกลับมาให้ความสนใจในตัวของบรูโน่ กิมาไรสตาร์กองกลางจากสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอีกครั้งในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้หลังจากที่เมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วนั้นลิเวอร์พูลเคยตกเป็นข่าวว่าได้ทำการยื่นข้อเสนอจำนวน100ล้านปอนด์ให้กับนิวคาสเซิลพิจารณาแต่ก็ถูกตอบปฏิเสธกลับมาและในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ก็จะเป็นอีกครั้งที่ลิเวอร์พูล จะลองยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวบรูโน่ กิมาไรอีกครั้งเพราะถือได้ว่าเป็นนักเตะที่ทางลิเวอร์พูลนั้นต้องการตัวเป็นอย่างมากนั่นเองโดยรายงานนี้มาจากแอสสื่อชื่อดังในสเปนได้ออกมาอ้างว่าทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นพร้อมแล้วที่จะกลับมาแย่งชิงตัวบรูโน่ กิมาไรกองกลางของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเข้าสู่ทีมให้ได้อีกครั้งในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้หลังจากที่เคยใช้ความพยายามมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วแต่ไม่ประสบความสำเร็จ และในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นก็เป็นทีมล่าสุดที่กำลังแสดงความสนใจในตัวของบรูโน่ กิมาไรเป็นอย่างมากอยู่ในเวลานี้ซึ่งนั่นทำให้เชื่อได้ว่า ทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้จะทำการเปิดศึกนอกสนามเพื่อแย่งชิงลายเซ็นของบรูโน่ กิมาไรเข้าสู่ทีมของพวกเขาให้ได้ซึ่งนั่นอาจจะทำให้ค่าตัวของบรูโน่ กิมาไรอาจจะดีดตัวขึ้นเกิน100ล้านปอนด์ก็เป็นไปได้ในขณะที่ทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีนั้นต่างก็อยู่ในข่าวที่เฝ้าสังเกตการย้ายทีมของนักเตะรายนี้อยู่ด้วยเช่นเดียว กันโดยทางแอสยืนยันต่อไปว่าลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปนั้นชื่นชอบในตัวของบรูโน่ กิมาไรมาเป็นเวลานานแล้ว และอยากที่จะถึงตัวนักเตะรายนี้ออกจากถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คเข้าสู่ถิ่น แอนฟิลด์ให้ได้ในอนาคตอันใกล้นี้ซึ่งนั่นทำให้มองได้ว่าบรูโน่ กิมาไรอาจจะเป็นนักเตะที่ทางเจอร์เก้นคล็อปฝากฝังทีมงานซื้อขายให้ดำเนินการในดินนี้ต่อไป ก่อนที่ตัวของเขานั้นจะอำลาทีมไปในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้และที่ผ่านมานั้น ก็ดูเหมือนว่าทางทีมงานเจรจาของลิเวอร์พูลนั้น ก็ได้มีการพูดคุยกับตัวแทนของบรูโน่ กิมาไรอยู่เป็นระยะระยะเพื่อสอบถามอัปเดตสถานการณ์การย้ายทีมของนักเตะรายนี้อยู่เรื่อยๆแต่ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมไปมากกว่าการพูดคุยเท่านั้นโดยตามรายงานยังระบุต่อไปว่าบรูโน่ กิมาไรกองกลางทีมชาติบราซิลวัย 26 ปีรายนี้มีความกระตือรือร้นเป็นอย่างมากที่อยากจะย้ายออกจากนิวคาสเซิลในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้เพื่อหาความท้าทายใหม่กับสโมสรที่ใหญ่กว่าและมีลุ้นแชมป์ ในทุกๆฤดูกาลซึ่งนั่นทำให้ทางนิวคาสเซิลนั้นมองว่าพวกเขาอาจจะไม่สามารถหยุดยังการย้ายทีมของบรูโน่ กิมาไรได้อีกต่อไปแล้วเมื่อตลาดซัมเมอร์นี้เปิดทำการ ดังนั้นต้องมารอดูกันต่อไปว่าข่าวที่ออกมาจากสื่อฝั่งสเปนและบอกว่าลิเวอร์พูลอยากได้ตัวบรูโน่ กิมาไรเข้าสู่ทีมเป็นอย่างมากนั้นจะใช่เรื่องจริงหรือไม่แต่สำหรับแอดมินแล้วมองว่าข่าวนี้มีโอกาสเกิดขึ้นน้อยมากๆดังนั้นแฟนบอลอย่าเพิ่งหลงเชื่อกับข่าวนี้มากจนเกินไปนะครับ เจอเกนคล็อปเชื่อว่าการพ่ายแมนยูจะไม่ส่งผลกระทบต่อฟอร์มการเล่นโดยรวมกับทีมของเขาและลิเวอร์พูลยังคงเป็นทีมที่แข็งแกร่งเจอเกนคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลได้ออกมายืนกรานว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลยังคงอยู่ใน สถานการณ์ที่โดดเด่นในฤดูกาลนี้แม้ว่าเป้าหมายการคว้า4แชมป์ในฤดูกาลนี้มันได้จบลงไปแล้ว และที่สำคัญลิเวอร์พูลกำลังพบกับความกดดันมากขึ้นเรื่อยๆว่าอีก2แชมป์ที่เหลือทั้งพรีเมียร์ลีก และยูโรปาลีกนั้นลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องคว้าเข้าสู่สโมสรให้ได้เพียงสถานเดียวเท่านั้นเพื่อให้การอำลา เจอเกนคล็อปหลังจบฤดูกาลนี้เป็นไปอย่างยิ่งใหญ่โดยเจอเกนคล็อปได้ออกมาพูดเรื่องนี้หลังจบเกมว่าผมมองว่านี่อาจจะถือว่าเป็นโชคดีของลิเวอร์พูลที่มีเกมทีมชาติเข้ามาแทรกกลางในช่วงสัปดาห์หน้าซึ่งนั่นจะทำให้ตัวของนักเตะบางคนนั้นได้พักร่างกายและสงบสติอารมณ์ที่กำลังกระเจิดกระเจิงในเวลานี้ให้กลับมาเป็นปกตินั้นก็เพราะว่าหลังจบช่วงพักเบรกทีมชาตินั้นเรามีเกมใหญ่ที่จะพบกับไบรตันรออยู่และทีมของเราจำเป็นว่าจะต้องเก็บ3คะแนนจากเกมนัดนี้ให้ได้เพื่อโอกาสลุ้นการเป็นทีมลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ต่อไปตอนนี้เด็กๆออกเดินทางกลับไปที่ประเทศของพวกเขาแล้ว และผมหวังว่าพวกเขาจะกลับมาโดยปลอดภัย และไม่มีอาการบาดเจ็บ เรามีเกมสำคัญกับไบรตันรออยู่ตอนนี้ผมไม่ได้สนใจกับผลการแข่งขันเกมที่เพิ่งจบลงไปอีกต่อไปแล้วเพราะงานที่อยู่ตรงหน้าผมนั้นมันสำคัญกว่ามากแน่นอนว่าความพ่ายแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมนัดนี้มันไม่ได้ทำให้ทีมของเราอ่อนแอลงตรงกันข้ามมันแสดงให้เห็นว่าทีมของเรานั้นยังมีจุดอ่อนที่ต้องแก้ไขแต่โดยภาพรวมแล้วทีมของเรายังคงอยู่ในสถานการณ์ที่ดีเรายังอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องเรายังมีโอกาสลุ้นแชมป์ รายการอื่นๆและเราจะแข็งแกร่งยิ่งขึ้นกว่าเดิมผมยอมรับว่าผมชอบมากที่เมื่อทีมของเราพ่ายแพ้และมีเกมทีมชาติเข้ามาคั่นกลางซึ่งมันทำให้ตัวของผมนั้นมีเวลาที่จะได้คิดและแก้ไขข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น ผมสามารถใช้เวลาช่วงวันหยุดนี้ปรับปรุงทีม ให้ดียิ่งขึ้นมันไม่ใช่ครั้งแรกที่ทีมของเราพบกับความพ่ายแพ้และทุกๆ ครั้งเมื่อเราแพ้ทีมของเราก็มักจะกลับมาได้ทุกครั้งผมมั่นใจว่าทีมของเราจะไม่เสียศูนย์อย่างแน่นอนตรงกันข้ามลิเวอร์พูลจะกลับมาเป็นทีมที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นกว่าเดิมหลังจบช่วงพักเบรกทีมชาติผมเห็นบางคนออกมาดราม่าและบอกว่าลิเวอร์พูลที่พ่ายแพ้นั้นกำลังแย่แล้วเพราะทีมกำลังเสียศูนย์ซึ่งผมสามารถยืนยันได้เลยว่ามันจะไม่เป็นแบบนั้นเรามีนักเตะในทีมที่แข็งแกร่งพวกเขารู้จักความกดดันของการเป็นทีมลุ้นแชมป์เป็นอย่างดีเรามีเกมยูโรปาลีกกับอตาลันตารออยู่เรามีเกมพรีเมียร์ลีกที่มีโอกาสแก้มือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งการตกรอบถ้วย FA คัพมันไม่ได้ทำให้ทีมของเราแย่ลงและผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสประสบความสำเร็จ ในฤดูกาลนี้เพราะพวกเราเป็นทีมที่แข็งแกร่ง ซาดิโอ มาเน่พูดติดตลกเกี่ยวกับการนำเจอร์เก้นคล็อปให้เข้ามาคุมสโมสร ที่ตัวเขาเป็นเจ้าของในฝรั่งเศสซาดิโอ มาเน่อดีตกองหน้าของลิเวอร์พูลที่ตอนนี้ค้าแข้งอยู่กับสโมสรอัลนัสเซอร์ในซาอุดิโปรลีกได้ออกมาให้สัมภาษณ์แบบทีเล่นทีจริงว่าตัวของเขานั้นอยากให้เจอร์เก้นคล็อปที่กำลังจะกลายเป็นบุคคลว่างงานหลังจบฤดูกาลนี้ให้ย้ายเข้าไปเป็นผู้จัดการทีมชั่วคราวให้กับทีมของเขาในฝรั่งเศสถ้าหากว่าบอสชาวเยอรมันรายนี้อยากหาเรื่องแก้เบื่อเป็นครั้งคราวในช่วงที่กำลังพักผ่อนยาว1 ปีหลังจากคุมทีมลิเวอร์พูลหมาย ห้างยาวนานถึง 8 ปีเต็มโดยซาดิโอ มาเน่นั้นได้เข้าซื้อหุ้นสโมสรฟุตบอลในฝรั่งเศสและได้กลายเป็นเจ้าของสโมสรบูธฟุต18 บูธฟุต18 ทีมในระดับดิวิชั่น 4 ของฝรั่งเศส French National 2 อย่างเป็นทางการหลังได้รับการประกาศรับรองโดยยานกาลูนายกเทศมนตรีเมืองบูธ และได้มีการจัดงานแถลงข่าวที่สำนักงานใหญ่ของสโมสรบูธฟุต18 ไปเมื่อวันพุธที่ 25 ตุลาคมปี 2023 ที่ผ่านมาโดยเมื่อวานนี้ทางด้านของซาดิโอ มาเน่ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับทางด้านของฟุตเมอร์คอโทสื่อในฝรั่งเศสโดยกล่าวว่าตัวของเขานั้นตั้งเป้าที่จะพัฒนาวงการฟุตบอลของประเทศเซเนกัลอย่างยั่งยืนด้วยการนำนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงของเซเนกัลให้ได้มีโอกาสเริ่มต้นอาชีพการเป็นนักเตะ ในทวีปยุโรป ซึ่งนั่นคือเหตุผลที่ผมตัดสินใจซื้อหุ้นทีมฟุตบอลในฝรั่งเศสพวกคุณรู้กันหรือไม่ว่าในอดีตนั้นเซเนกัลเคยตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส ซึ่งนั่นทำให้ทั้งสองประเทศนี้ใกล้ชิดกันและนั่นคืออีกหนึ่งเหตุผลว่าทำไมผมจึงเลือกทีมจากฝรั่งเศสแน่นอนว่าผมเป็นคนเซเนกัลและผมก็อยากที่จะผลักดันให้มีการสร้างอะคาเดมีที่เซเนกัลและผลักดันให้นักเตะรุ่นเยาว์เหล่านี้ได้ย้ายมาเล่นที่บูธนั่นคือความฝันของผมแน่นอนว่าผมอยากพัฒนาทีมของผมให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ผมอยากเห็นทีมของผมได้เลื่อนชั้นจากทีมระดับดิวิชั่น 4 ให้ขึ้นไปเล่นในดิวิชั่น 3 และ 2 ตามลำดับถ้าเป็นไปได้ผมจริงจังกับความฝันในครั้งนี้ของผมเป็นอย่างมากแน่นอนว่าถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากให้เจอเก้นคล็อปที่กำลังจะว่างงานนั้นได้ย้ายไปเป็นผู้จัดการทีมให้กับสโมสรขององค์ผมซึ่งนั่นจะถือเป็นอะไรที่มันพิเศษมากๆถ้าหากมันเป็นเรื่องจริงแต่ถึงอย่างนั้น ผมก็รู้ดีว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าหากเจอเก้นคล็อปจะเข้ามาดูทีมของผมและให้คำแนะนำหรืออาสาคุมทีมบูธ ของผมในบางนัดที่มีเกมการแข่งขันผมก็จะยินดีเป็นอย่างมากมาเน่หัวเราะแน่นอนว่านี่อาจเป็นเพียงคำพูดติดตลกของซาดิโอมาเน่เท่านั้นแต่นั่นมันก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าซาดิโอมาเน่นั้นเคารพเจอเก้นคล็อปเป็นอย่างมากในฐานะผู้จัดการทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและตัวของเขานั้นก็ยังคงติดตามความเคลื่อนไหวของลิเวอร์พูลอยู่ตลอดเวลาช่างเป็นบุคคลที่ยอดเยี่ยมไปเลยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ